ใช้เวลานานไหมครับพี่จากการที่ทำ Thai Night แล้วมันเปลี่ยนมาเป็นคอนเสิร์ต
สักพักใหญ่ สักพักใหญ่ ตอนแรกไม่ได้คิดจะทำคอนเสิร์ตเลย มันหมดมุกเว้ย
คอนเสิร์ตแรกที่ Mask Off เอามาเนี่ยคือวงอะไรครับ
ปูพงษ์สิทธิ์
ทีนี้มันอยากคุยถึงเรื่อง process ของการทำคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตนะพี่เต้มันเริ่มยังไงครับ
process ในการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ใช่ใช้เวลาแบบโอ๊ยคิดแล้วทำเดือนหน้าเลยไม่ใช่มันใช้เวลาหลายเดือน
ผมอยากรู้ว่าความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยที่ปล่อยให้ทีมทำ โดยที่ตัวพี่ไม่อยู่เลยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ
โอ๊ยกูคัดแล้วกูไม่เอาแล้วกูหนี สวัสดีครับพี่เต้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พลาดกันมาหลายรอบแล้ว ตั้งแต่ที่ไทยเนาะก็สุดท้ายก็ได้นั่งคุยกับพี่ก็ก่อนอื่นให้พี่แนะนำตัวก่อนเลย
ยินดีที่ได้มานะคะ เต้นะคะ กิตยาเทพไพฑูรย์นะคะ จาก Mask Off ค่ะ
แล้วบอลกับพี่เต้รู้จักกันอยู่แล้วเนาะเรารู้ว่าพี่เต้ทำ Mask Off แล้วบอลก็ทำงานให้พี่เต้มาระยะหนึ่ง ก็อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของ Mask Off เนี่ยจริงๆมันเริ่มได้ยังไง
เริ่มมานานมากแล้วประมาณย้อนกลับไปปี 2008 โดยประมาณ ก็คือจริงๆแล้วเป็นนักดนตรีเล่นประจำในผับแห่งหนึ่ง ผับชื่อดังในเมลเบิร์น
คือพี่เต้ตัวพี่เต้เป็นนักดนตรีมาก่อน
ใช่ เป็นเล่นกลอง แล้วก็ สนิทกับเพื่อนในวงแหละ ตอนนั้นมาเมลเบิร์นใหม่ๆ แต่บ้านเนี่ยอยู่บาลารัตก็คือค่อนข้างไกล แต่ใจมันรักก็เลยมาเล่น คราวนี้พอ เล่นไปเล่นมาเล่นไปสักพักใหญ่ๆเลย ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น เรื่องการผิดใจกัน เอาเปรียบกันอะไรอย่างเงี้ย เบาๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเด็กเราเลยคิดแบบนั้นก็ได้ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าตอนนั้นก็คือมีการแบบ เสียใจอะไรบางอย่าง อกหักจากคนละกัน
อกหักจาก community
อะไรแบบนั้น ก็เลยแบบเชี่ยทำเองแม่งเลย
อันนี้คำว่าอกหักจาก community นี่คือเราไปร่วมงานที่เป็น community ของคนไทยแล้ว มีการ
อะไรอย่างนั้น
คอร์รัปชันหรืออะไรเกิดขึ้นข้างหลัง
อะไรอย่างนั้น คือไม่ได้อยากจะพูดให้มันแบบเฉพาะเจาะจง เพราะมันอาจจะกระทบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเพราะตอนนี้เราก็ยังมีสายสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรเนาะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นที่แบบเราอกหักหนักมาก
ตอนนั้นก็เลยคิดว่าอยากทำเอง
ใช่ ทำเองแม่งเลย
แล้วเริ่มมันยังไงตอนนั้น
เริ่มกับเพื่อนอีกคนนึงชื่อต้น วิศวินจบหิมเวทนะคะ ตอนนี้เป็นอาเซียไปแล้ว ก็คุยกับมันแหละว่าแบบเฮ้ยมาทำกันเองปะแบบคนอื่นทำได้กูทำได้เลยวะอะไรเงี้ย เด็กๆอ่ะ แล้วก็เลยทำเลย
เริ่มด้วยอะไรตอนนั้น
Thai Night Thai Night แบบมีคอนเซปต์ที่ว่าเราจะเปลี่ยนแนวเพลงทุกด้วยความที่เราเป็นนักดนตรีเราก็จะโฟกัสเรื่องดนตรีเป็นหลัก เราจะเปลี่ยนแนวเพลงทุกๆงานที่เราจัด งานแรกเป็นสกา ก็คือเรเก้สกาอะไรเงี้ย งานที่สองก็เป็นร็อกเป็นฟังก์เป็นอะไรเรื่อยเปื่อย ก็ ยากดีแล้วก็สนุกดีแล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จ
คอนเซปต์ทุกอย่างนี่มาจากตัวพี่เองหมดเลย
ไม่ เริ่มต้นมาคือมันตั้งต้นมาจากเราแหละสารตั้งต้นคือพวกเรา ว่าเฮ้ยทำอันนี้กันคอนเซปต์เป็นแบบเนี้ยประมาณเนี้ยแต่ว่าเราต้องการคนตบแหละว่าแบบเฮ้ยภาพมันจะออกมาเป็นยังไงวะโปสเตอร์จะออกมาเป็นยังไงคือคิดละเอียดมากโลโก้เป็นยังไงวะอะไรเงี้ยก็เลย พอดีไปรู้จักกับพี่ตั้มผ่านรุ่นพี่คนนึงพี่ตั้มมามาฟาก้า
อืม
พี่ตั้มก็เลยอาสาเป็น art di ให้
อ่า
ว่าแบบเอ้ย direction ของภาพลักษณ์เราจะเป็นอย่างนี้โปสเตอร์เราจะเป็น drawing นะเราจะไม่เนื้อออกไหมก็จะใช้แบบมือเขียนเอาอะไรเงี้ยวาดเอาโลโก้เป็นแบบนี้นะแล้วคุยคอนเซปต์กับพี่ตั้มว่าชื่ออะไรอะไรมันเป็นยังไงแล้วควรจะออกมาเป็นยังไง
คุยถึงเรื่องพี่ตั้มได้ไหมเพราะว่าจากที่เรารู้มาเนี่ยบทบาทของพี่ตั้มค่อนข้าง มี Impact กับ Mask Off พอสมควร
เยอะ เป็นหลักๆเลยแหละ
เขาออกแบบโลโก้ให้เราแล้วเขาช่วยอะไรเราอีกด้านนั้น
ช่วยโอ้ยให้คำแนะนำช่วยเตือนสติ เป็น inspiration ทางจิตใจด้วยเป็นที่พึ่งทางจิตใจด้วย คือเขาขยายความจากไอเดียของเราที่มีอยู่แบบ rough มากอะเนาะ แล้วเขาเหมือนเขาเข้าไป crack แล้วก็เจาะเข้าไปอีกแล้วก็คือเอาง่ายๆว่าทุกอย่างที่เราทำอะมันลิงก์กลับมาที่คอนเซปต์หลักที่พี่ตั้ม เป็นคนคิด ว่า Mask Off อะ มันรวมไปถึงการ จ้าง staff ด้วยนะ รวมถึงการร่วมงานกับคนที่เราร่วมงานด้วยมันจะต้องมีคอนเซปต์ที่มี DNA เดียวกัน ไม่งั้นมันจะออกทะเลคือเราบอกว่าเราเป็น Mask Off แต่ว่าโอ้โหมึงปลอมมากเลย <laughs> มันก็ไม่ใช่นึกออกปะมันเลยเป็นที่มาของความที่ ทำไมโปสเตอร์เราทุกอันแต่ก่อนนะมันถึงต้องเป็น drawing เพราะว่ามันออกมาจาก มือของคนที่เขียนอะไรเงี้ยมันทุกอย่างมันลิงก์กันอันนี้ตามที่แกคิด
และในวันที่พี่ตั้มไม่อยู่แล้ว เรา struggle ในการหาคนที่มาช่วยไกด์เราไหมตอนนั้น
มากมาก คือตอนนั้นน่ะจริงๆคอนเซปต์มันค่อนข้างแข็งแรงแล้ว แต่ว่าที่ขาดไปคือหนึ่งคือจิตใจคือเหมือนแบบครึ่งหนึ่งเราหายอ่ะเพราะมีอะไรจะคุยกับพี่ตั้มสองคือ artwork ไม่มีคนทำที่ทำแบบเขาอ่ะมันไม่มีแล้วอ่ะมันก็เลยแบบมันเคว้ง
แล้วเราแก้ปัญหาตอนนั้นยังไง
ปล่อยเลยก็คือ ทำอะไรได้ก็ทำ มันแก้ไม่ได้พอเราแก้ไม่ได้เราก็ต้องก็ทำอะไรเท่าที่เราทำได้ ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ดีหรอกนะแต่ก็
ใช้เวลานานไหมครับพี่จากการที่ทำ Thai Night แล้วมันเปลี่ยนมาเป็นคอนเสิร์ต
สักพักใหญ่ สักพักใหญ่ตอนแรกไม่ได้คิดจะทำคอนเสิร์ตเลย มันหมดมุกเว้ยมันแบบ แนวดนตรีอ่ะด้วยคอนเซ็ปต์แบบฉันจะทำแต่ละแนวแม่งยากมากนะคือแล้วเราเล่นกลองด้วยไง
มันก็วนเนาะ
คือเหมือนเราเล่นเองอ่ะกลายเป็นว่างานแรกโอ้กูต้องซ้อมเรเก้เหรอวะงานสองก็ฟังโอ้ชิบหายละล็อกเฮียแล้วกูจะไปแจ๊สไหมอ่ะกูตีไม่ได้นะอะไรเงี้ยมันเลยหมดมุกแนวเพลงมันมีอยู่แค่นี้บนโลกใบนี้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮียขยับไปทำอะไรดีวะก็เลยทำคอนเสิร์ตละกันลองดู
คอนเสิร์ตแรกที่ Mask Off เอามาเนี่ยคือวงอะไรครับ
ปูพงษ์สิทธิ์พี่ปู
ก็ไม่ใช่ศิลปินเบอร์เล็กเนาะ
ไม่เล็ก
แล้วไปติดต่อเขามาได้ยังไง
พอดีพ่อทิ้งมรดกไว้ให้พ่อเราเป็นนักดนตรีรุ่นใหญ่ แล้วก็นั่นแหละคือมรดกเขาคือ connection แหละเราก็คือพี่ปูเนี่ยก็นับถือกันเป็นอาเป็นอะไรอยู่แล้วเห็นกันตั้งแต่เราตัวเล็กๆอะไรเงี้ยคือแต่ว่า
ก็เลยได้ อภิสิทธิ์มานิดนึง
ใช่ก็ไม่เชิงหรอกคือสุดท้ายก็ติดต่อผ่านผู้จัดการ คือศิลปินคุยตรงไม่ควรนะเราคุยกับผู้จัดการจะรู้เรื่องกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยคุยง่ายขึ้นแหละ
ในสมัยก่อนสมัยที่เอาเป็นว่าบอลน่าจะยังมาไม่ทันช่วงนั้นคอนเสิร์ตมีเยอะไหมครับต่อปี
ไม่เยอะมาก ไม่ได้เยอะเท่าถึงทุกวันนี้นะ แต่ก็มีบ้างเรื่อยๆมันจะมี 3-4 เจ้าไม่เกินประมาณนี้
แล้วในตัวของคอนเสิร์ตเนี่ยหลังจากที่พี่ปูพงษ์สิทธิ์มาแล้วงานแรกงานนั้นที่เราทำอะครับประสบความสำเร็จไหมในมุมมองของเรา
ในมุมมองของเรานะประสบความสำเร็จ เพราะว่า เราคิดว่าปัญหาจะเยอะกว่านั้น ด้วยความที่เราทำไม่ได้เป็นเนาะเราก็งูปลาปลาแหละ เราคิดว่าแม่งต้องชิบหายแน่เลย แม่งต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันเพราะว่าด้วยความที่เราระแวงระวังแหละเราก็เลยละเอียด แต่ละเอียดยังไงอะงานสดอะคำว่า live event มันก็จะมีความสมกึกสมกัก แต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยดีคือ พี่ปูเองก็ เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักด้วยคืออะไรผิดพลาดนี่เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำจะสอนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นความโชคดีของเรา
ผมมีคำถามหนึ่ง การเลือกศิลปินมาที่ออสเตรเลียเนี่ย บอกใช้คำว่าออสเตรเลียนะเพราะว่ามันจะมีซิดนีย์มีเมืองอื่นด้วยที่ เราสามารถไป co กับเขาได้เนาะแต่เราจะคุยใน part ของเมลเบิร์นการเลือกศิลปินมาเนี่ยก่อนที่เราจะไปขายให้เมืองอื่นๆเราใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัดอย่างสมมติเอาศิลปิน A มา X กับศิลปิน B เพื่อที่จะมาเนี่ยเราเป็นคนจับคู่เองไหมหรือว่า เราหามันมายังไง
ช่วยกันคิด คือถ้าแรกๆทำเองใช่ไหมก็จะคิดเองเอาตามความชอบ ไม่มีอะไรเลยแค่แบบฉันชอบฉันจะเอาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามี partner มีอะไรเราก็ต้องช่วยกันคิดว่าอันนี้กับอันนี้ work ไหม อะไรเงี้ยประกบกัน work ไหมแพงเกินไปไหมมีปัจจัยหลายๆอย่าง
แต่คือต้องเป็นค่ายเดียวกันถูกไหมถ้าจะประกบกัน
แต่ ไม่จำเป็น
อ๋อไม่จำเป็นด้วย
ไม่จำเป็น
ก็คือเราก็สามารถเลือกได้หมดเลยว่าจะเอาใครมาประกบกับใคร
ได้หมด ได้หมด ได้หมดที่เราคิดว่ามัน work กับที่ศิลปินเขาโอเคอะไรเงี้ย
ทีนี้ผมอยากคุยถึงเรื่อง process ของการทำคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตนะพี่เต้มันเริ่มยังไงครับ
เริ่มจากการคิดก่อนว่าเราจะจัดช่วงไหนดี process ในการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ใช่ใช้เวลาแบบโอ๊ยคิดแล้วทำเดือนหน้าเลยไม่ใช่มันใช้เวลาหลายเดือน คิดว่าจะจัดช่วงไหนดีเหมาะสมไหม จะเกิดอะไรขึ้นไหมในช่วงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ เลือกศิลปินว่าจัดใครดีที่มันจะปังอะไรเงี้ยที่คนอยากดูเสียงเรียกร้องเยอะหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ บุ๊กศิลปินคุยกับค่ายอะไรก็ว่าไป ทำสัญญาใดๆ วีซ่า
Document ต่างๆเนาะเอกสารสำคัญต่างๆที่จะพาศิลปินมาที่นี่
ใช่ใช่เอกสาร ใช่
เสร็จแล้วแล้วเรื่องสถานที่ล่ะ
ก็พออะไรเรียบร้อยแล้วก็ document ต่างๆเรียบร้อยแล้วทำสัญญาเรียบร้อยแล้วก็จองสถานที่ แล้วก็ ดูเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยอืม
อันนี้ขอถามนะเป็นคำถามที่อยากรู้ส่วนตัวเพราะว่าแต่ละวงเนี่ยสเปคของเครื่องมันก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมพวกเรื่อง
อืมอืม
engineer
อืม
ใครมีบทบาทในการช่วยพี่เต้ตรงนั้น
โอ๊ก โอ๊กจะดูแลเรื่อง tech ทุกอย่างคือทีมเราเนี่ยจะแบ่งหน้าที่กันแต่ละฝ่ายเราเองก็จะไม่รู้เรื่องของคนอื่นเท่าไหร่คนอื่นก็ไม่รู้เรื่องของเราว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างทุกคนมีบทบาทก็ถ้าเป็นเรื่องพวกเครื่องก็จะเป็นโอ๊กเป็นคนทำ
ก็คือจะเป็นคน manage ทุกอย่างว่า
ใช่โยนเลย
ถ้าที่ไทยอยากได้สเปคไหนเขาก็จะไปหามาให้แล้วก็จัดวางที่นี่
ใช่ ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็คือ process ของการที่ส่งศิลปินมาที่เมลเบิร์น
ใช่วางแผนก่อนทำอะไรอะไรเงี้ยชัดเจนแล้วก็พอมาถึงก็เป็นหน้าที่ของทีม execution ละก็จะเป็นทีมทั้งหมดที่ทำเราก็จะไม่มีบทบาทแหละ คือเราจะเป็น pre event พอเสร็จแล้วก็ส่งต่อเลย
ก่อนที่พี่จะไม่มีบทบาทเนี่ยผมใช้คำว่าผมทันในรุ่นที่พี่ยังเข้ามาในคอนเสิร์ตอยู่
อืม
กับพี่ไม่ได้อยู่ในคอนเสิร์ต
อืม
วันแรกงานแรกเนี่ยผมยังจำได้อยู่นะที่พี่กลับไทยไปเนี่ยผมอยากรู้ว่าความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยที่ปล่อยให้ทีมทำ โดยที่ตัวพี่ไม่อยู่เลยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ
<laughs> โอ๊ยกูคัดแล้วกูไม่เอาแล้วกูหนีแล้ว
แบบดีใจที่แบบเชี่ยกูหลุดพ้นแล้วอ่ะคือไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะแต่เราอ่ะอยากเห็นงานตัวเองบ้างหมายถึงว่าอยากเห็น อะไรที่มันแบบเสร็จแล้วอ่ะแล้วเราไปยืนดู enjoy กับมันบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกโล่งแล้วก็ภูมิใจด้วยเพราะว่าทุกคนเก่งมาก
เพราะต้องบอก
ทำดีกว่าเราอ่ะ
ก่อนว่าถ้าพี่อยู่เนี่ย พี่จะเป็น main point of contact
ใช
แทน่จะที่จะเป็นคนอื่นเนาะ
ถ้าพี่อยู่อ่ะเละ บอลเละ เพราะว่าเรารู้ว่าเราอ่ะเก่งอะไรและไม่เก่งอะไร รู้ดีคือนอกจากเรารู้จักคนในทีมแล้วเรารู้จักตัวเราเองด้วยเราต้องรู้ว่าเราด้อยอะไรแล้วเราด้อยเยอะมากเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะเออ เราเก่งใช้เขา <laughs> โอ๊ยตายละ เราเก่งใช้เขาคือไม่เพราะว่าทุกคนมีศักยภาพทุกคนเก่งเว้ยเราแค่ต้องมองให้ออกว่าไอ้นี่มันเก่งด้านไหนไอ้นี่เก่งด้านไหนอะไรเงี้ยแล้วเราอ่ะเก่งด้านไหน พรีเนี่ยเหมาะกับเราแล้วแล้วก็นอกนั้นเนี่ยเราไม่ควรไปยุ่งเพราะถ้ายุ่งอ่ะถ้าบอลอยู่ทันตอนที่ยังอยู่อ่ะ โคตรไม่มีประโยชน์เลยวันคอนเสิร์ตคือจริงๆเกะกะมากอืม
ครับ
อืม <laughs> จริงเรื่องจริง
ครับ ทีนี้อยากคุยถึงเรื่องทีมงานหน่อย
อืม
ใครคือทีมงานคนแรกของพี่
น่าจะอุ้มที่เป็นทำร้านอุดมอยู่ตอนนี้ shout out to อุดมเฮาส์นะคะ
ขอบคุณสำหรับ staff party นะครับ
<laughs> อุ้มเป็นคนแรกๆเลย
เป็นคนรุ่นแรก
แบบเป็นแก๊งจีลองอ่ะเขาอยู่จีลองกันตอนนั้นอ่ะนะ
แล้วหลังจากรุ่นอุ้มไปเนี่ย เอาณปัจจุบันทีมณปัจจุบันตอนเนี้ยใครเป็นคนที่เข้ามาทำกับพี่คนแรก
ไม่จำไม่ได้ท็อปมั้ง
พี่ท็อป
น่าจะท็อปมั้งจำไม่ได้ว่ะ น่าจะท็อป
พี่ท็อปนี่มาทำอะไรช่วงแรก
ไม่รู้อ่ะทำไปเรื่อยคือทำทุกอย่างคือต้องเข้าใจว่าแต่ก่อนเนี่ยทีมงานเรามีไม่ถึง6คน
ตอนนี้ก็ไม่ถึงนะพี่
จริงเหรอ <laughs> เฮ้ยเหมือนมันเยอะอยู่นะเว้ย แต่ก่อนมันมีน้อยมากแล้วทุกคนมันทำทุกอย่างจับฉ่ายอ่ะแล้วก็วิ่งเป็นแบบ
อืม
วิ่งเป็นหนูปั่นจันเลยอะทุเรศมากอ่ะ
มันมีคำคำหนึ่งที่พี่ท็อปเคยพูดกับผมแล้วผมรู้สึกว่า เออแม่งจริงว่ะ
อะไร
บอกว่า คนในทีมอ่ะ มีอาชีพไม่เหมือนกัน
ใช่
ถูกไหมแต่แต่ละคนอ่ะมันสามารถมาทำคอนเสิร์ตได้ยังไงก็ไม่รู้มันเป็นสิ่งที่พี่ท็อปแบบ ประทับใจแล้วก็ยัง proud อยู่ทุกวันนี้ก็นั่นแหละ
ความหมายของท็อปคือมาจากคนละที่มาจาก
อืม
คนละ background
อืม
แล้วมันมารวมนี่แหละ work
นี่แหละ work
มันไม่ควรเหมือนกันเพราะเหมือนกันน่ะล่ม เหมือนกันไม่ได้เราต้องต่างกันแล้วทุกวันนี้เราก็ยังมีความคิดเห็นที่ต่างกันอยู่ตลอดเวลา
นั่นก็เท่ากับว่าพี่เต้ก็อยู่กับพี่ท็อปมาทั้งหมด13ปีเนาะบนอยากรู้ว่าอะไรเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้เรา มีทีมงานที่มัน นานขนาดเนี้ยครับ
อ๋อ friendship เพราะว่าเวลาเราเอาใครเข้ามาทำอ่ะ มันไม่ใช่เราจริงๆเราเอาแค่เพื่อนเข้ามาทำจะมีน้องอยู่แค่คนเดียวที่เป็น pure blood ที่สมัครเข้ามาแล้วเรารับเข้ามา นอกนั้นเนี่ยคือเพื่อนหมดเลยเพราะว่า เราไม่คือการทำคอนเสิร์ตเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่ง คือสำหรับเรานะ ทำเพื่อแสงหรือทำเพื่องาน สำหรับเราอะทำเพื่องาน ถ้าทำเพื่องานอะคนที่ทำงานอะมันสำคัญที่สุด เราเคยเอา คนมาช่วยแบบฟรีอะอารมณ์แบบช่วยกูหน่อยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันเละเพราะว่าเขาไม่ได้คิดเหมือนเรา mindset มันไม่ตรงกัน เขาทำเพื่ออะไรบางอย่างเราไม่รู้บางคนอาจจะทำเพื่อแสงบางคนอาจจะทำเพื่อเอ้ยกูอยู่ในนี้เว้ยกูอยู่ใกล้ชิดศิลปินหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้ แต่ว่าพวกเราอะไม่ใช่เราทำเพื่อผลงาน ที่มันจะต้องออกมาเป็นอย่างที่เราคิดไว้ อย่างอื่นไม่สนแล้วคนพวกนี้ต้องมี mindset ตรงกันอย่างหนึ่งคือ background เนี่ยต่างกันไม่มีปัญหานิสัยใจคอต่างกันช่างมันเดี๋ยวก็ปรับตัวกันเองปรับไม่ได้ก็ช่างมัน แต่ว่า mindset ที่ว่าทำเพื่อผลงานเนี่ยมันจำเป็นมากๆแล้วทุกคนที่เข้ามาเนี่ยมันคือ
อืม
เลือกมาเพื่อนพอเป็นเพื่อนเนี่ยเรารู้ว่ามันนิสัยยังไงเรารู้ว่ามันคิดยังไงมันเข้าใจเราเราเข้าใจมัน มันง่าย
ยากไหมครับกับการที่จะเลือกได้คนคนหนึ่ง ถ้าต่อให้มาจากเพื่อนนะบอลก็มั่นใจว่ามันก็ต้องมีกันบ้างแหละ
ยาก ยากเพราะว่าอะไรไม่ค่อยมีเพื่อน ใช่ไหมพอเราไม่ค่อยมีเพื่อนเนี่ยเราเครียดละ ว่า <laughs> ไอ้กูมีเพื่อนอยู่3 คนอะ <laughs> ทีมงานกูจะมีมันก็เลยแก้ปัญหาอย่างนี้โดยการที่ งั้นเราเอาเพื่อนของเพื่อนมาด้วย <laughs> เพราะถ้า เพื่อนเรารักเขาอ่ะ เราก็น่าจะรักเขาได้อะไรเงี้ยมันก็เลยขยายเป็นแบบเป็นเชื้อโรคไปอ่ะ
อืมอืม
<laughs> เป็นแบบเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ย
มาสอบนี่คือเชื้อโรคในการแพร่ขยายไปในวงกว้าง
เออใช่มันคือใช่มันคือแบบ
แล้วถ้าสมมติว่า อย่าง คำถามของบอลคือแล้วถ้าสมมติว่ามีเด็กเนี่ยในปีปัจจุบันเนี่ยสมมติว่ามีเด็กที่อยากจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาอยากทำเพื่อผลงานจริงๆอ่ะเขาจะมีโอกาสเข้ามาจะสมัครในทีมไหม
สมัครเข้ามาสิเพราะว่าเราก็รับเข้ามาแล้วก็ work มากด้วยภูมิใจมาก แต่สุดท้ายมันก็ mindset อะเนาะมันต้องคุยกันก่อนอะไรเงี้ยว่าแบบเออคิดอะไรยังไงจริงๆมันไม่ใช่เป็นการสัมภาษณ์แบบว่า คุณทำอะไรมาบ้างจบอะไรมาคือใบสมัครส่งมาไม่ได้ดูไม่ได้อ่านเลยคือมันไม่ได้สำคัญเลย
ไม่ต้องส่งเรซูเม่มานะครับถ้างั้นนะ
เออใช่ <laughs> สำคัญก็คือคุยกันแล้วแบบเออโอเคไอ้นี่ work มันเป็น
เคมีมันได้ไหม
feeling
อืมอืมทีนี้อยากคุยถึงเรื่องอนาคตบ้างว่า อนาคตในปี 2026 เนาะนี่ก็ 2025 แล้วสิ้นปีคิดว่าก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเพราะมันช่วงปีใหม่เนาะทุกคนก็จะไป
อืม อ่ะรู้ได้ไง
อืม
อาจจะมีก็ได้
อืม
อ่ะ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 
ในช่วงปี 2026 26 เนี่ย เราจะ busy กว่าเดิมไหมงานเราจะเยอะขนาดไหน
อืม ไม่แน่ใจไม่สามารถฟันธงได้แต่ว่าที่ตั้งใจไว้แล้วกันเนาะ เยอะ คือเราจะมีทั้งเบอร์ใหญ่และเบอร์เล็ก
อืม
อืม
ขอขยายความคำว่าเบอร์ใหญ่และเบอร์เล็กนะครับ
เบอร์ใหญ่ก็หมายความว่า โคตร mass แบบทุกคนต้องรู้จักอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าพูดถึงเบอร์เล็กก็ไม่ได้หมายความว่าเขาตัวเล็กหรืออะไรหมายถึงว่าอาจจะเฉพาะแนวนิดนึงอาจจะ niche ขึ้นมาหน่อย เฉพาะกลุ่มอะไรเงี้ยอาจจะมีผสมกันแล้วมันก็จะอาจจะทำให้เกิดงานที่มันเยอะขึ้น อืม
อืมก็ใช้ค่าเฉลี่ยเอา
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่
อืม
feeling ว่าแบบเรามีเวลามากแค่ไหนด้วยอะไรเงี้ยเพราะทำหลายอย่าง
ทีนี้ผมว่าโอเคแล้วสำหรับ Mask Off ผมอยากรู้จักพี่มากขึ้นกว่านี้หน่อย ตัวพี่เต้เนี่ยนอกจากทำ Mask Off แล้วทำอะไรบ้างครับ
โหทำ3อย่างหลักๆก็คือ มี Mask Off เนาะ สองก็คือเป็นผู้บริหาร1RPM
อืม
สาขาเมืองไทย ที่กลับไทยไปก็เพราะเหตุนี้แหละต้องไปบุกเบิกให้เขา อีกอันนึงก็ทำค่ายเพลงเล็กๆน่ารักน่ารักแบบ Gen Z Artist อะไรเงี้ย
manage เวลายังไงกับการทำสามอย่างนี้
ไม่ได้เลย ไม่เป็นไม่เนี่ยไม่เป็นคือเราเป็นคนทำงานแบบ เราไม่อ่ะพูดตรงว่าเขาไม่เคยทำงานมาก่อนหมายถึงว่าไม่เคยทำงานในออฟฟิศไม่เคยทำงานที่มีกฎระเบียบอะไรมาก่อนเนี่ยคือครั้งแรกที่ทำงานแบบ งานนะเว้ยอะไรเงี้ย มัน manage ไม่ได้เพราะว่าเราไม่คุ้นชินกับการที่จะเข้างาน9 โมงเช้าเลิกงาน5 โมงเย็น มันเป็นไปไม่ได้เลย แล้วโดนลูกน้องด่าตลอด
4 ทุ่มบางทีก็ทำงานอยู่
เออ โดนลูกน้องด่าตลอดว่าทำไมแบ่งเวลาไม่เป็น แบ่งเวลาไม่เป็น คือเพราะว่าเราไม่ได้คือ mindset เรามันเป็นอีกแบบหนึ่งอะเราทำงานเพราะเราชอบ ถ้าเราไม่ชอบเราจะไม่ทำ
อืม
พอเราชอบมันแล้ว พอเรารักมันแล้วอะมันไม่มีคำว่าเวลาเกิดขึ้นหรอก
อืม
แม้แต่ฝันอะยังคิดเรื่องงานอะคือสมมุติว่าถึงขั้นที่แบบว่า มีวันนี้มีปัญหาอะไรบางอย่างที่เราต้องแก้ คิดไม่ออกนอน แล้วฝันว่าแก้แบบนี้ ตื่นมาแบบ แก้เลย คือมันตลอดเวลาจริงๆคือประมาณถ้าเวลานอนเนี่ยประมาณ5-6 ชั่วโมงแค่นั้นที่เหลือคือทำงานหมด
ใช้คำว่าอะไรเดียมันฝังอยู่ในตัวเนาะพี่มันเป็น passion มันเป็นสิ่งที่เราทำ
ใช่ใช่
ทุกวันอยู่แล้วจนเราไม่ได้รู้สึกว่า มันคืองาน
เรารู้แหละว่ามันคืองานมัน
ลึกๆอะเรารู้อยู่แล้วมันคืองานถูกไหมแต่หมายถึงว่าการที่แบบ
เออ
จะ5 โมงแล้วเราต้องหยุดทำงานไหมมันก็ไม่ใช่ไงสำหรับพี่
เราไม่ดูเวลามากกว่าคือเรามันหยุดไม่ได้
อืม เราดูสถานการณ์มากกว่าเวลาอืม
ใช่แล้วปัญหามันมีมาให้แก้ตลอด แล้วไอ้ที่เราทำอยู่ที่งานหลักที่เราทำอยู่นะ คือมันเกี่ยวโยงกับศิลปิน หมายความว่าศิลปินเขาพึ่งพาเราอะคือเราต้องแบบ you have to be there for them อะ แล้วถ้าเกิดเขามีปัญหาขึ้นมาอะไรบางอย่างที่มันฉุกเฉินตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย คือมันเป็นงานเกี่ยวกับสตรีมมิ่งอะเนาะ เราก็ต้องแก้ให้เขา
อืม
คือเพราะเราเข้าใจว่าถ้าเราไม่แก้ให้เขาตอนเนี้ยเขาจะสบายใจได้เขาจะหลับได้ยังไงวะอะไรเงี้ย มันเลยเนี่ยไลน์มาตีสองตีสามก็คือต้องตอบ
ต้องตอบ
อืม
คำถามสุดท้ายแล้วครับพี่เต้สำหรับคนที่มีประสบการณ์ทำคอนเสิร์ตกับอีเวนต์เนาะใช้คำว่าอีเวนต์มามากกว่า10 15 16ปี
อืม
มากกว่า16ปีเนี่ย มีอะไรที่อยากจะฝากบอกเด็กรุ่นใหม่ๆไหมสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากลองทำบ้างอยากลองจัด host อีเวนต์เริ่มจากอีเวนต์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอยากจะแนะนำเขาไหม
ทำเลยอย่าคิดเยอะ คือถ้าเราชอบมันอ่ะ มันจะโอเค เออแค่สุดท้ายแล้วมันก็แค่กระบวนการความคิด การจัดการ ความชัดเจนของเราอะไรเงี้ย คือถ้ารักที่จะทำก็ทำมันไม่มีอะไรง่าย มันไม่มีอะไรยากทำได้ทุกอย่าง
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่เต้มากครับ
ขอบคุณค่ะ